สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภพบกับช anel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมในด้านการงานการเงินความรักสุขภาพของชาวราศีพฤษภประจำปีพุทธศักราช 2562 ค่ะ สำหรับท่านที่มีลัคนานะคะอยู่ในราศีพฤษภก็ดูควบคู่กันไปได้เลย ตัวลัคนานี้สำคัญมากนะคะก็คือตัวจุดเกิดเวลาเกิดของเรานะคะคือถ้าเพื่อนๆทราบก็ดูไปเลยแต่ว่าให้ยึดลัคนาเป็นหลักอันนี้จะยิ่งดีเพราะมันจะเป็นตัวตน inner ของเรานะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบลัคนาเนี่ยก็สามารถเข้าไป search หาได้ใน Google นะคะพิมพ์เข้าไปเลยว่าวิธีการหาลัคนาเขาก็จะมีเว็บไซต์ให้เราเติมวันที่เดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็จะคำนวณลัคนาออกมาให้เรานะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ทราบเวลาเกิดแน่ชัดนะคะก็ให้ยึดตามราศีทั่วไปที่ตามวันเกิดของเพื่อนๆแล้วก็ดูได้เลยค่ะ ราศีพฤษภนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะคะ แล้วก็ต้องพูดตลอดเวลาพูดย้ำนักย้ำหนาเลยนะคะว่า เรื่องราวการทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมองค์รวมนะคะสิ่งทิศทางที่จะเกิดขึ้นเท่านั้นในการทำนายคลิปนี้เก๋ยึดตามหลักโยกเกณฑ์ของดวงดาวเป็นหลักนะคะแล้วก็เอาไพ่นี่เป็นส่วนขยายเพื่อให้เห็นอะไรรายละเอียดดีเทลที่จะเกิดขึ้นหรืออะไรมาเตือนนะที่จะเกิดขึ้นในรอบปีนี้นะคะในเรื่องแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะดังนั้นขอให้เพื่อนๆนะคะมีเขาเรียกว่ามีวิจารณญาณในการรับชมมีสติในการรับชมนะคะชมแล้วจะได้ไม่เครียดจนเกินไป ถ้าอะไรดีแล้วก็เหมือนกับว่าถ้ายิ่งเวลาดวงดาวเดินดีนะคะแล้วเราไม่ได้ย่อท้อเรามีสติในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันแล้วก็ เขาเรียกว่า มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ย ทิศทางชีวิตมันจะดียิ่งขึ้นแต่ถ้าตอนไหน มีการเตือนมาเราจะได้เอามาปรับใช้มาระมัดระวังนะคะเราจะได้ไม่เขาเรียกเหมือนกับเป็นการป้องกันตัวเองเหมือนเรารู้ดวงก่อนเนี่ยเขาเตือนมาแบบนี้นะเราลองมาจะได้ระมัดระวังจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตนะคะดวงดาวส่วนหนึ่งนะคะแต่คนที่กำกับชีวิตของเราก็คือตัวเราเองการกระทำของเราทุกวันนี่แหละค่ะเป็นการกำหนดทิศทางชีวิตของเราอันดับหนึ่งเลย นะการกระทำในอดีตส่งผลถึงปัจจุบันและก็ปัจจุบันส่งผลถึงในอนาคตดังนั้นเราเลือกได้นะคะที่จะทำให้อนาคตเราเป็นยังไงปัจจุบันนี้เราจะได้ดำเนินชีวิตไปถูกนะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องเลยนะคะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะโดยตัวตนเนื้อแท้เนี่ยเป็นคนธาตุดินนะเป็นคนธาตุดินเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่มีความอดทนและมีสัญลักษณ์เป็นรูปวัวคุณลองคิดดูทั้งถึกทั้งทนเลยนะคะไม่ย่อท้อนะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยจะรู้จักค่าของเงิน สุดๆเลยเก็บหอมรอมริบอย่างดีนะแล้วก็เป็นคนที่รักธรรมชาติรักความสงบสุขนะคะแล้วก็เป็นคนเขาเรียกว่า จะเป็นคนที่มีตรรกะในการดำเนินชีวิตมีเหตุมีผลคิดแล้วคิดอีกไตร่ตรองตลอดเวลาโดยเฉพาะเรื่องราวของการใช้เงินนะบอกเลยไม่ เขาเรียกมีสติตัวทั่วพร้อมแต่ต้องบอกว่าในปี 2562 เนี่ยพอหลังจากกุมภาไปตั้งแต่ปลายปลายกุมภาเนี่ยดาวราหูเนี่ยนะคะจะเข้าไปอยู่ ในภพล้วงทรัพย์ของชาวพฤษภนะก็ไม่ต้องตกใจกลัวค่ะว่าภพล้วงทรัพย์คือว่า คุณอาจจะขาดสติในการใช้เงินไปบ้างคือมันเหมือนกับข้างบนดังนั้นเมื่อเรารู้ก่อนเราจะใช้จ่ายใช้เงินอะไรขอให้มีสตินะคะในการใช้จ่ายนะคะแล้วก็คือต้องมากกว่าเดิมเป็นทวีคูณนะในปีนี้ หลังจาก 22 กุมภาไปแล้วหรือถ้าใครนะกลัวใช้เงินหมดบางทีเนี่ยตายแล้วเรามีเงินอยู่แล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะเผลอไผลหรือบางทีใจอ่อนไปช่วยเหลือคนอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวกลัวไม่ได้คืนก็ให้เอาเงินเนี้ยไปออมในรูปแบบต่างๆเช่นเอาไปลงทุนระยะยาวไปซื้อกองทุนรวมไปซื้อสลากออมสินหรืออะไรก็ได้แบบนี้นะหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงแบบ น้อยอ่ะไม่ใช่ว่ามาขายฝันอะไรเรานะคะหรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์อยู่แล้วว่าต้องทำบ้านซ่อมบ้านทำรถอะไรอย่างนี้นะคะก็ให้ไปทำเลยหรือเอาไป บางคนเหมือนว่าอยากจะได้รถใหม่มานานมานานคิดมาหลายรอบแล้วงั้นปีนี้เอาแล้วไหนๆก็ไหนๆไปผ่อนรถอย่างน้อยคุณสร้างหนี้จริงแต่ว่าของทำให้คุณเนี่ยก็ยังจะได้ของกลับมาคล้ายๆอย่างนี้นะคะแต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่าเอาบ้านก็มีแล้วรถก็มีแล้วจะทำไงล่ะคือเขาก็บอกว่าถ้าตามเขาเรียกตามตำราเนี่ยก็บอกให้เราอาจจะปล่อยเงินออกไปทำบุญบ้างทำกุศลบ้างนะคะ ก็จะดีนะเป็นเหมือนเป็นการแก้ดวงขัดดวงไว้หรือเอาเงินไปทำบุญบริจาคทานอะไรจะมากจะน้อยก็แล้วแต่กำลังของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เอาง่ายๆว่าปีนี้ถ้าคุณคือหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าหรือบางคนมีเงินอยู่เนี่ยก็อาจจะเอาเงินเอาไปลงทุนอ่ะเหมือนเขาเป็นเงินเพื่อการลงทุนแต่คุณจะได้อะไรมาหรือบางคนอยากจะขยายกิจการอะไรอยู่แล้วอ่ะก็เอาเงินที่มีไปลงทุนหรืออยากจะทำธุรกิจธุรกรรมกับสถาบันการเงินอะไรต่างๆเขาต้องบอกว่าช่วงนี้ทำได้ คือเป็นทำได้แต่ถ้าใครบอกโอ้ชีวิตไม่ได้ทำอะไรเลยก็ต้องให้มีสติในการใช้จ่ายเงินมากๆเป็นเท่าทวีคูณเลยล่ะค่ะเพราะไม่งั้นมันอาจจะ หมดไปทางไหนทางไหนก็ได้นะดังนั้นก็ให้แก้ดวงคือเอาไปทำทานบ้างทำบุญบ้างหยอดตู้สาธารณกุศลบ้างอย่างนี้ก็จะดีนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าแต่ในเรื่องราวของเรื่องของการงานต้องบอกเรื่องราวของการงานเป็นไปได้อย่างดีนะคือขยับขยายไปตามทิศทางที่จะเป็นใครทำงานประจำงานนั่งโต๊ะงานที่มันไม่ได้หวือหวาอะไรงานของคุณนะก็จะเขาเรียกว่าเป็นไปในตามทิศทางที่ดีขึ้นเติบโตไปตามสเต็ปแต่สิ่งที่สำคัญที่ยังเห็นได้ชัดคือในปีนี้นะคะชาวพฤษภโดยองค์รวมเนี่ยยังได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนจากเจ้านายจากหัวหน้านะคะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนเหมือนกับว่า ขยันสู้งานน่ะแล้วก็ไม่ได้หือไม่อืออะไรมากนะเป็นคนค่อนข้างนิ่งแล้วก็อดทนดังนั้นก็ยังได้รับการอุปถัมภ์ดูแลตรงจุดนี้ แต่ถ้าหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วโชคลาภหลักๆของเราเป็นเรื่องราวมาจากที่ไหนจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงไหมต้องบอกว่าชาวพฤษภนะคะโชคลาภของคุณเนี่ยจะมาจากเรื่องของการงานเป็นหลักนะเรื่องของการงานเลยค่ะทำงานเนี่ยทำงานแล้วก็จะได้เงินนะแต่ว่าบอกแล้วว่าปีนี้ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้คนขอให้คุณขยันนะจริงๆแล้วคนธาตุดินชาวพฤษภเนี่ยขยันอยู่แล้ว ขอให้ทำไปในทิศทางที่ดีงานก็จะไปเขาเรียกว่างานมันไปได้ของขับเคลื่อนไปตามรูปแบบของงานนะคะไม่ได้มีอะไรแบบว่าจะ มาทำให้เรามีปัญหาได้นะ ทีนี้ต้องบอกว่านะสิ่งที่ดีอาจให้เราระมัดระวังก็คือเรื่องการใช้เรื่องเพราะมันมีราหู มาอยู่ในภพล้วงทรัพย์ใช่ไหมให้ระวังมีสติมากๆในการใช้จ่ายเงินกำกับเยอะๆเป็นเท่าทวีคูณเลยแต่สิ่งที่ดีที่เห็นเด่นชัดในปีนี้ก็คือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มิตรภาพต้องบอกว่าที่พูดอย่างนี้คือ ไม่ได้รวมเฉพาะเรื่องแฟนเรื่องคู่อย่างเดียวนะต้องบอกปีนี้คือเป็นปีหนึ่งที่คุณจะได้รับถือว่าไปไหนคนก็ตอบรับได้รับการอุปถัมภ์จากผู้คนนะอาจมี partner หุ้นส่วนก็ดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะใครมีงานลักษณะเป็นแบบนี้หรืออยากจะไปทำที่บอกจะไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรกับสถาบันการเงินอะไรหรือไปขอความช่วยเหลือจากใครคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ แล้วก็หรือบางทีอยากจะทำธุรกิจเล็งๆคนนี้เป็นหุ้นหุ้นก็ดีคือได้กัลยาณมิตรอะไรที่ดีๆอย่างนี้เข้ามา ทีนี้เข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกเอาแบบเจาะๆเป็นเรื่องคู่เลยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สักปีประมาณเกือบ2ปีกว่ามาก่อนนะเนี่ยบางท่านกับปีกว่าบางท่านกับ2ปีเรื่องราวความรักของชาวพฤษภลัคนาพฤษภองค์รวมเนี่ยไม่ค่อยดีนะจะเหมือนกับว่ามันเจ็บๆปวดๆรู้สึกว่าเหมือนไม่บางคนเนี่ยต้องทนอยู่กับอะไรก็ไม่รู้รู้ว่าไม่ดีแต่ต้องทนตัดใจก็ตัดไม่ได้ตัดไปแป๊บนึงก็กลับไปดีกับเขาอะไรแบบนี้คือจะเป็นเรื่องราวแบบนี้แต่พอเข้าหรือว่าต้องไปเจอกับรักที่เหมือนกับไปแอบรักเขาอยู่นั่นน่ะทั้งที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเราเลยแต่ก็ตัดใจไม่ได้เหมือนเราไปผูกจิตไว้กับเขาเหมือนไม่รู้เอ๊ะเราเป็นคู่กรรมเก่ากันหรือยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่พอเข้าปี62หลายหลายอย่างจะคลี่คลายไปคลี่คลายในที่นี้มี2แบบนะคะคือ ชัดเจนขึ้นเอาไงเอากันว่ามา กับคุณจะมีเหตุผลกับชีวิตของคุณมากขึ้นจริงๆแล้วต้องบอกว่าชาวพฤษภเนี่ยเป็นเจ้าเหตุผลเลยนะคิดแหละคิดแล้วคิดอีกใช้สมองหลายอย่างนำทางแต่พอเรื่องราวความรักช่วงที่ผ่านมาเหมือนแบบบางครั้งมันดูเราเหมือนโดนของมันอื่นๆไปแต่พอเข้าปี62หลายคนจะคลี่คลายตัวเองจะเริ่มมีเหตุผลกับชีวิตเริ่มมีตรรกะเริ่มมองความเป็นจริงนะหลายคนอาจจะจบความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนออกไปได้หลุดพ้นจากพันธนาการความรักที่คุณรู้แล้วว่าคุณจับต้องแต่เงาไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะคุณจะสามารถ ก้าวออกมาแล้วเริ่มต้นกับตัวเองได้แต่หลายหลายคนก็เหมือนกันที่ยังเคยกักกักกันอยู่ยังไม่รู้จะเอายังไงปีนี้เหมือนจะกลับมาตกลง จะเดินหน้าหรือถอยหลังคือเขาเรียกว่ามีความชัดเจนจะไม่อึมครึมไม่หลอกตัวเองไม่อะไรแล้วบางคนก็อาจจะ หลุดพ้นจากพันธนาการพวกนี้ไปเป็นโสดเลยสบายอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขกับบางคนก็อาจจะสมหวังอะไรที่ไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนขึ้นดีขึ้น เข้าที่เข้าทางมากขึ้นมันจะเป็นแบบนี้มันเรื่องราวของความรักเนี่ยต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนนะคะชัดเจนทีเดียวนะแล้วก็คนโสดก็มีโอกาสนะเจอตั้งแต่มีนาเป็นต้นไปจะมีสิทธิ์เจอมิตรภาพดีๆความรู้สึกดีๆมีคนเข้าผ่านเข้ามาแต่เหมือนกันที่บอก ผ่านเข้ามาแต่ว่าถามว่าคือมันมีอะไรที่คุณอาจจะไม่ได้มีคนให้คุณมารู้จักมาทำความรู้จักมาพูดคุยอะไรอย่างนี้คุณจะรู้สึกไม่ได้เหงาหรือโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวแต่ต้องบอกว่าหลายๆคนในชาวพฤษภเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า เบื่อหน่ายเรื่องราวของความรักก็อาจจะ ขออยู่ตัวคนเดียวไปก่อนช่วงนี้นะถ้าบางคนเพิ่งตัดใครออกไปจากใจได้ปีนี้อาจจะเป็นปีนึงที่คุณอยู่กับตัวเองอยู่กับการงานอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวนะคะส่วนใครที่มีคู่แต่งงานแล้วนะต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งเขาเรียกประนีประนอมลอมชอมสุดฤทธิ์เลือกองค์รวมของครอบครัวนะอะไรที่เคยผิดพลาดพลั้งไปก็อาจจะมีการปรับจูนความเข้าใจกัน ขึ้นมาแบบนี้คือเหมือนกับว่าเลือก คุณจะมีสติมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แล้วคุณก็จะอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นแล้วคุณก็ ไม่หลอกตัวเองนะแล้วก็ไม่น้อยจิตมากคือต้องบอกว่าปีนี้นะคนมีคู่เนี่ยหรือคนที่มีครอบครัวแล้วค่อนข้างจะ คู่ของคุณถ้าอยู่คุณมาถึงปีนี้ได้คุณจะเลือกที่จะประคับประคองภาพรวมขององค์รวมของครอบครัวแล้วล่ะค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีพฤษภนะทีนี้มาตบเรื่องสุขภาพนิดนึงต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ปีนี้จริงๆสุขภาพภาพรวมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรน่าหวาดกลัวมากนะแต่ต้องบอกว่าชาวพฤษภอยากจะแนะนำว่าปีนี้คุณอาจจะต้องออกกำลังกายบ้างนะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนธาตุดินเนี่ยคุณควรจะออกกำลังกายที่เขาเรียกว่าที่มีการได้ไปสัมผัสกับพื้นดินนะไปอยู่กับธรรมชาตินะเพราะคุณชอบธรรมชาติออกไปวิ่งใน park ในสวนสาธารณะปั่นจักรยานอย่างนี้ก็จะดีคุณจะได้รับพลังงานของพื้นดินพลังงานของธรรมชาติหรือว่าเวลาไปที่สวนสาธารณะหรืออยู่ที่บ้านนะคะลองแบบถอดรองเท้ายืนใต้ต้นไม้นะคะด้วยจิตสงบนิ่งนะแล้วก็ทำเป็นสมาธิรับพลังจากต้นไม้ใหญ่พลังจากธรรมชาติพลังจากพื้นดินให้ส่งความมั่นคงเข้ามาสู่คุณนะคะเหมือนคุณจะได้รับพลังธรรมชาติบำบัดอย่างเงี้ยก็จะทำให้คุณเหมือนกับเสถียรมากขึ้นนะอะไรที่กลัวสติจะอยู่กับคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีจุดอ่อนอยู่แถวลำคอนะหลอดลมลำคอกล่องเสียงดังนั้นก็ขอให้ทอมซินอย่างเงี้ยก็ขอให้ชาวพฤษภก็ถ้าออกกำลังกายสม่ำเสมอมันก็ร่างกายก็จะแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอาจจะใช้เสียงให้แบบอย่าไปตะเบงตะบอนอะไรมากมายอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีนะอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำปี 2562 ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด love กดแชร์คลิปของเก๋ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะ รบกวนกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ